อ่ะนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นความสว่างของตัว เอช สี่ Racing Vision GT สองร้อย นะครับ ที่มีความสว่างตลอดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะครับผมระยะแสงยิงไกล สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมค่าแสง สามพันห้าร้อย เค แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นตัว เอช สิบเอ็ด Philips X-Treme Vision Pro หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าแสง สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย เค นะครับผมอันนี้ขณะนี้นะครับที่คุณลูกค้าเห็นแสงอยู่ตอนนี้นะครับ คือเป็นการผสานแสงกันอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะขับรถออกไปให้ดูเลยว่า ทัศนวิสัยจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อ่ะขับออกไปเลย นี่นะครับผมความสว่างที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมผมจะบอกกับทางคุณลูกค้าทุกคนเสมอทุกท่านเสมอนะครับว่าถ้าไฟต่ำมันสว่างมากพอไฟสูงนี่คือเรียกว่าแทบไม่จำเป็นเลยนะครับ อันนี้คือขนาดมีไฟข้างทางด้วยนะ นี่นะครับ ความสว่างที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นกันชัดเจน